FM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ เรียกได้ว่าเราสวัสดีกันวันจันทร์ที่ค่อนไปจนจะหมดวันอยู่แล้วนะคะ เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้ ด้วยเพลงที่ต้อนรับเข้าสู่วันทำงานชนิดที่คงกระปรี้กระเปร่ากันดีนะ <laughs> กับก่อนที่เธอจะลืมฝันนะคะ น้องเจฟนะคะต่อกันที่อาจจะเป็นเพราะฉันเองค่ะมาที่อย่าบอกให้ใครรู้เป็นเวอร์ชั่นของเป๊กผลิตโชคนะคะ แล้วมาต่อกันที่ถามจันเพิ่งจะรู้แล้วปิดท้ายที่อยากเห็นโลกแคบลงนะคะบ่าย 3 โมงกับอีก 33 นาทีคุณอยู่กับอ้อมกับ EFM นะคะ 94 เรียกได้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ในทุกวันค่ะคุณผู้ฟังเพียงแต่ว่าเราจะเจอกันตัวเป็นๆแบบนี้ก็อาจจะแค่จันทร์ถึงศุกร์ถ้าเป็นอ้อมก็จะเจอช่วงเวลาบ่าย 3ถึง 6 โมงเย็นนะคะ แต่แน่นอนทุกช่วงเวลาเรามีเพลงให้คุณผู้ฟัง โดยเฉพาะถ้าคุณฟังผ่านทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟิน คุณจะได้ยินตลอดเลยค่ะคุณผู้ฟัง แล้วก็เราจะมีการจัดชาร์ตของเราทุกวันเสาร์ด้วยถูกไหมกวง
ใช่ครับ
เราจัดวันเสาร์ถูกไหม
ถูกต้องครับ
เอ๊ะเราเปิดไมค์กวงเบอร์อะไรวะ
เบอร์ฉี่
เบอร์ 4เหรอ เนี่ยเราก็จะรู้ไหมไม่รู้อ่ะนะคะ ก็เรียกได้ว่าเราจะเจอกันทุกวันแบบนี้ แล้วก็จะคุยกับคุณผู้ฟังกันแบบนี้นั่นแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ ก็หลายคนก็วันนี้มาถึงก็จะถามไถ่กันว่าเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงบ้าง เหมือนกันก็คงจะต้องถามคุณผู้ฟังเหมือนกันว่าเสาร์อาทิตย์ของคุณเป็นยังไงบ้าง คุณเลือกที่จะให้ตัวเองออกข้างนอกบ้าน หรือคุณเลือกให้ตัวเองไปอยู่ที่ตรงไหนๆกันนะคะอ่ะหรือบางคนเลือกให้ตัวเองแบบทำกิจกรรมอะไร เมื่อวานนี้มีเพื่อนโทรมาถามนะว่าเสื้อศาลเจ้าแม่ทับทิมสั่งที่ไหนโอ้โหเพราะวันก่อนเล่าในรายการกับ Green Morning ไง
ครับ
ว่าเราก็พูดว่าวันคุณอั๋นก็ชอบให้เราใส่เสื้อไทยๆไงหมายถึงว่าเสื้อที่เป็น wording แบบไทยๆเสื้อสวนโมกเสื้ออะไรเงี้ยเขาก็เชียร์ให้เราทำขายแล้วก็บอกล่าสุดเราเพิ่งได้เสื้อปิดหูปิดตามาของศาลเจ้าแม่ทับทิมที่เราพยายามกด
อ่าอ่า
pre-order
ใช่ใช่
ปรากฏมีคนถามว่าซื้อที่ไหน
อืม
<laughs> โถนะคะก็ต้องไปกด pre เอานะ
ใช่
ก็ของ pre-order ก็จะได้มีจำนวนที่แน่นอน
ใช่ครับ
ผ่านการปลุกเสกนะคะ
อ่าฮะ
ชอบตรงนี้แหละ
อืม
ผ่านการปลุกเสกคนเราไม่ใช่สายมูหรอก แต่ถ้าปลุกเสกสักนิดก็รู้สึกดี แต่ตอนซักการปลุกเสกจะหลุดไหมน่าจะไม่ปะไม่น่าหลุดตามการปลุกเสก
ไม่น่าไม่น่าไม่น่า
ปลุกเสกแล้วมันต้องอินอยู่ข้างใน
ใช่ครับ
นะคะ เราต้องเชื่อคุณผู้ฟัง ถ้าใครมีโอกาสไปก็ลองดูนะคะ เนี่ยว่าจะมาเป็นปีแล้วเนี่ย ต้องรีบไปก่อนนะคะ ก็เพราะว่าก็เมื่อวานหลายคนก็ใช้วิธีไปเดินเที่ยวเล่นไปสำรวจนู่นนี่นั่น
ครับ
บางคนก็นอนอยู่บ้าน พี่โกงทำอะไรเมื่อวานเสาร์อาทิตย์
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเลี้ยงแมว
อยู่บ้านใช่ครับ
อยู่บ้านเล่นกับแมว
อาบน้ำแมว
อ๋อ วันอาบน้ำแมว
ใช่ครับ
วันอาบน้ำแมว ส่วนข้าพเจ้า เมื่อวานก็ไปลองทำเวิร์กช็อปที่ไม่เคยทำดู
อืม
เปิดโลกของตัวเองเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
บางทีการที่เราไปทำกิจกรรมอะไรที่แปลกแตกต่างกับแบบเขาเรียกอะไรวันปกติอ่ะ มันก็ทำให้เราฝึก ทักษะอะไรบางอย่าง หรือบางทีไม่ต้องใช้ทักษะนะ แต่หมุนไปในทางความเพลิดเพลินพี่กวงมันก็จำเป็นเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ร่างกายบางทีมันก็ต้องการการพักผ่อนการผ่อนคลาย ขึ้นอยู่กับว่า เราไปเจอมันตรงไหน บางคนเขาเรียกอะไรนะ ไปชงชา
อืม
ใช่ไหมบางคนไปดูหนัง บางคนไปปั้นหม้อ
อา
ถูกไหมไปปั้นพวกไอ้กระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีป่ะมีความหลากหลายเกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะ นั่นคือการใช้ชีวิตที่เราจะพยายามสมดุลกันด้วยตัวมันเอง โดยที่เราอาจจะไม่ต้องมีชื่อเรียกหรอกคุณผู้ฟัง แต่บางทีมันจะบอกได้อะว่า ตอนนี้เราต้องการอะไร เหมือนบางคนที่ชอบพูดว่าร่างกายต้องการทะเล
อาๆๆใช่
ใช่ป่ะแปลว่ามันมีการพักผ่อนแล้วนะ เพราะฉะนั้นค่ะเสาร์อาทิตย์ของคุณเป็นยังไงไหนลองบอกมานะคะสำหรับคุณผู้ฟังก็บอกว่าส่งข้อความมาว่า happy ค่ะ2ตัวล่างเต็มๆ โอ๊ยตายแล้วหวยกินครับพี่อ้อม หลายคนมีคนถูกและหนึ่งในนั้นบรรยายมาอย่างดีเรียกอาจารย์พี่อ้อมและพี่กวง
อือฮึ
งวดนี้สำเร็จแล้วถูกเลขท้าย2ตัว62มาจากวันที่26ที่พี่เบิร์ตจะมาออก EFM
โอ้โฮ
กาก็เลยซื้อ2662ไปแล้วก็ถูกแล้วนะคะ ด้วยความยินดีอะคุณผู้ฟัง
ครับ
การถูกทั้งหมดไม่ต้องยกประโยชน์ให้ใครอื่น ยกให้ตัวเองไปเลยค่ะคุณกล้าดียังไงคุณเลือกเลข 26 คือเราก็พูดเลือกเลขก็ตั้งเยอะ
ใช่ นั่นน่ะสิอยู่ดีๆก็เอา 26มา ใช่ครับ
แต่ทำไมเขาเลือก26อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาจะรอพี่เบิร์ตมา
อืม
แล้วพี่เบิร์ตจะมา26ใช่ไหมไม่รู้จะเอาเลขอะไรก็เด็ดเลขนี้มาเลย26จบไปสลับ62ก็แล้วแต่คนดวงมันจะได้อะใช่ป่ะ
ครับ จริง
คนดวงมันจะได้มันก็จะได้นะคะอ่ะยินดีกับคุณผู้ฟังด้วยบางคนบอกว่าใช้วันหยุดในการนอนดูซีรีส์จากซออาลีเอ๊ะซออาลีนั่นคือเซเลบริตี้ใช่ไหม
Celebrity สนุกมาก
ถ้า คุณกดดูแล้วเหรอ
จบแล้ว
ทุกรู้ไหมทั้งเรื่องอ่ะคนที่ฉันชอบในเรื่องนี้จริงๆคือคนไหน
ใครอะ
คนที่อ้อมชอบอ่ะแล้วอ้อมตามเขามาน่ะ
อือฮึ
คือคนที่เป็นภรรยาของทนาย
อ๋ออาเธอหนึ่งดูแบบว่า
นึกออกไหม
สง่าสง่า
ดูสง่างามมากแล้วดูเป็นแบบว่าเป็นเซเลบตัวจริงไม่ใช่
อืม
wannabe celeb เราจะรู้สึกโกเรียบโก้อย่างเงี้ยเนี่ยดูเพราะคนเนี้ย
ใช่ๆ อืม อืม
แต่ถามว่าดูคุณซออาลีด้วยนะแต่หมายถึงว่ามันก็มีคนนี้อยู่ใน scene ที่เรารู้สึกโอเคเราก็จะชอบอะไรเงี้ยเธอฉันไปดู One Dollar Lawyer เพราะว่านางก็เล่น
อืม
เนี่ยพอเราชอบอย่างเงี้ยเราก็กระดึบกระดึบไปทีละนิดทีละนิดนะคะอ่ะก็ว่ากันไปก็คุณผู้ฟังดูแล้วรู้สึกยังไงคุณผู้ฟังที่ดูเซเลบริตี้แล้วรู้สึกยังไงไหนเมาส์ซิเราจะ
อาใช่
spoil ไม่ได้ถูกไหม
ถูกต้องครับ
แต่คุณผู้ฟังอ่ะเมาส์เรากับหลังไมค์ได้ว่าแบบ ดูซออาลีแล้วเป็นยังไงซออาลีก็คือเซเลบริตี้นะคะบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนเป็นซีรีส์เกาหลี ที่ว่าด้วยเรื่องของคนในสังคมเนี่ยแหละ ที่ ทำเอาตัวเข้ามาอยู่ในวงการของอินฟลูเอนเซอร์
ต้อง
นะคะแล้วก็ใช้ผลประโยชน์ หัวคิด
อืม
แต่ต้องฉลาด
จริง
แต่ในขณะที่บางคนก็อาจจะมีทั้งความอะไรหลายๆอย่างประกอบกันดีไม่ดีคนมันมีทุกแบบ แล้วมันเป็นเทคนิคที่เราอ๋อเหรอเวลาคนเขาเป็น พวกอินฟลูเอนเซอร์บางทีมันมีวิธีทำแบบนี้ประเทศนั้นเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันนี่นาทำยอดแบบนี้เหรอหรือการไปอะไรเงี้ยคุณฟังไปดูเอาละกันมันก็ให้ความ กระจ่างชัดในอีกแบบแต่มันก็คือ
ใช่ อืม
setting อะนะคะคุณผู้ฟังก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันคือเซตอ่ะเดี๋ยวเราก็
ใช่ครับเป็น setting
ถ้าดูแล้วก็มาเมาส์กันส่วนคนบอกพี่อ้อมครับแอปมันฟังบน iPad ไม่ได้อะครับมันเข้าแล้วเด้งแก้ทุกอย่างแล้วรบกวนทีมงานนะครับ ได้ครับจะแจ้งให้แต่ตอนนี้รบกวนฟังทางโทรศัพท์ไปก่อน
ใช่ครับ
อาจจะง่ายกว่าต้องปิด iPad อันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะคะถ้า iPad มันยังใช้ไม่ได้หยุดพยายามก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหงุดหงิดไปซะเปล่าๆแต่เดี๋ยวทางพี่อ้อมรับทราบแล้วแล้วเดี๋ยวจะไปบอกทีมงานให้ครับขอบคุณนะครับผมนะคะอ่ะ บางคนก็บอกว่าถูก30ค่ะได้แล้วนะคะ หนูก็ลงทุนจากหนูได้กำไรจากการลงทุนเลข30ค่ะพี่อ้อม แม่ ยินดีด้วยทุกคนก็มีการลงทุนเป็นของตัวเองแต่คุณรู้ไหมคะเมื่อวานคือวันที่หวยออกแล้ววันนี้คือวันอะไร แต่แดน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 เราก็จะนึกไม่ถึงถูกไหมว่าวันนี้คือวันอะไรแต่บังเอิญเปิดเจอมาวันนี้คือวันอีโมจิ วันอีโมจิโลกไม่ใช่อุนจินะคะอีโมจิ
อีโมจิครับ
อีโมจิก็คือพวกอีโมติคอนพวกนี้ทั้งหลายที่เราใช้กันในโทรศัพท์
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ส่งเป็นรูปนั่นรูปนี่รูปโน่นที่เป็นการบอกสัญลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าแสดงความรู้สึกหรือจะเป็นรูปแทนสถานที่ หรือใดๆก็ตามถูกปะ
ใช่ครับ
การเงินก็มีอารมณ์ก็มีกีฬาก็ได้ใดๆก็มีตัวผู้คนอะไรก็ได้ถ้าถามว่าอีโมจิที่คุณอยากกดตอนนี้
อืม ใช่
รู้สึกตอนนี้คือตัวไหน เอาหน้านะเอาหน้า
อืม
ถ้าเป็นคุณคุณกวงส่งเข้ามาด้วยนะ
ครับ
ว่าคุณผู้ฟังตอนนี้อยากส่งหน้าอีโมจิเนี่ย ไหนดูเซเป็นรูปอะไร
EFM Shock News.
ช็อกครูวัยเกษียณควบมอเตอร์ไซค์ดับคาวงเวียน ญาติร่ำไห้ เตือนแล้วให้เติมน้ำมันก่อนขี่
EFM Shock News.